มาดูสามร้อยหกสิบองศาของพล
ทำอะไรบ้างที่ผ่านมาโอ้นี่โอ้หนึ่งเดือน
เริ่มก่อนจัดทำโผตำรวจ
ลงพื้นที่ อ๋อจะตอนเออ
ยี่สิบเก้าสิงหา
อาโผตำรวจก่อนนะ
ปังเลยนี่
โผตำรวจ
สิงหา
สามสิบสิงหา
สามสิบสิงหาอนุมัติงบทั้งหมดช่วยน้ำท่วม หกพันสามร้อยสามสิบสาม ล้านหกกันยา อนุมัติอันนี้ประชุมครม.อีก แปดหมื่นหกพัน กว่าล้านนะ
ไปไหนเหมือนจากการน้ำเครื่องสูบน้ำ
จัดการน้ำพันห้า หกร้อยสามสิบ
เออแล้วนู่นนู่นด้วยด้วย
สมทบประกันสังคม หมื่นเจ็ดพัน
กู้เงินเสริมสภาพคล่องให้กับไอ้การไฟฟ้า
ไอ้การไฟฟ้า
เออ
เห็นไหมครับกระฉับกระเฉงมากเลย
ไหนยี่สิบกันยาอยู่ไหน
เออนี่นี่นี่
อนุมัติงบ สองหมื่นแปดพัน
อุ้ย
ส่งเสริมสร้างภาพยนตร์ต่างประเทศในราชอาณาจักรเห็นยัง
เออ ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำด้วย
ลำห้วยบอน
นี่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 วันที่ยี่สิบกันยานี่งบรับ
ไหน
หนึ่งพันสามร้อย ล้าน
นี่ช่วยชาวไร่อ้อยลดฝุ่นอีก แปดพัน กว่าล้านในระยะเกือบหนึ่งเดือนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีอย่างกระฉับกระเฉงและเปลี่ยนลุคตัวเองมาเป็นคนที่มีพลัง
<laughs>
ใจนะมันบันดาลแรง
เออ
ตอนนี้สามร้อยหกสิบองศาของพลเอกประวิตรเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงพี่วี
ก็บอกว่าก็คือลุยงานทุกเรื่องรอบด้านส่วนจะใช่ไม่ใช่ถูกต้องไม่ถูกต้องอีกเรื่องนะค่อยว่ากันนะ
ตอนนี้เขาบอกว่าพรรคร่วมรัฐบาล happy
happy เหรอ
happiness เพราะมีความสุขในกระบวนการทำงานและกระบวนการตัดสินใจ ลุกลับฉับไวถึงลูกถึงคนของ รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรครับ ท่านเข้าใจบริบทการเมืองเข้าใจบริหารจัดการเขาลบกันสงบศึกไหม
สงบ
อ่า
สงบศึกแต่สงครามรออยู่
เห็นไหม
ลงถึงขั้นแบบใส่กางเกงยีนเลยเหรอ
ใช่เขาใส่ลุกกางเกงยีนเดินกระฉับกระเฉง เห็นไหม
เออ
ไม่มีคนประกบมาดูสามร้อยหกสิบองศาของพล
ทำอะไรบ้างที่ผ่านมาโอ้นี่โอ้หนึ่งเดือน
โอ้ทำไม
โอ้
โอ้ นึกไม่ถึง
ที่น่าที่น่าสนใจวันแรกเลยคือที่สั่งให้รับเรื่องที่ว่ากสชเรื่องกฤษฎีกาเรื่องควบรวมทรัว
อ๋อยี่สิบสองเขาประชุมคณะกฎหมาย
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เข้าทำหน้าที่หนังสือถึง
ส่งส่ง ยี่ห้า
พลเอกประวิตร
ยี่ห้ายี่หกปุยวิทย์ปั๊มตาส่ง
แทงกลับไปที่
มีไหมมีไหม
คณะกรรมการกฤษฎีกา
อ่านั่นแหละนะ
อ่าดูดู
นี่คือให้เห็นว่าพยายามสรุปที่แบบทั่วๆไปแล้วนะ
อ๋อ
มีตั้งแต่เรื่องไปดูงานพี่โอลองดูดิเอาวันไหนก่อน
นี่ เริ่มเริ่มเริ่มก่อนจัดทำโผตำรวจ
ลงพื้นที่ อ๋อจะตอนเออ
ยี่สิบเก้าสิงหา
อาโผตำรวจก่อนนะ
ปังเลยนี่
โผตำรวจ
สิงหา
สามสิบสิงหา
สามสิบสิงหาอนุมัติงบทั้งหมดช่วยน้ำท่วม หกพันสามร้อยสามสิบสาม ล้าน
ตอนตอนนั้นคืองบของกลาโหมเข้าด้วยแต่ไม่ผ่าน
เออเออเออจำได้ไหมจำได้ไหม
ไอ้ที่เรื่องของเปราะบางไฟฟ้าเปราะบาง
ของกระทรวงมหาดไทยไม่ผ่าน
มามาไทยมาไทย
ได้งบน้ำไป หกพันสามร้อย นี่สามสิบหก
นู่นนู่นต้อง
ห้ากันยาโอ้ย
จริงๆต้องไปนู่นก่อนยี่สิบแปดสิงหาเนี่ย โทรเองเลยไปที่ทั้งผู้ว่ากทมและผู้ว่าอยุธยาไง
อยุธยาแก้น้ำท่วม
แก้น้ำท่วมไง
โอ้
ยี่สิบเก้า สามสิบอ่า
อ่ะ ห้ากันยา ลงพื้นที่กระบี่ดูน้ำท่วม
อ่ากันยา โอ้
หกกันยา อนุมัติอันนี้ประชุมครม.อีก แปดหมื่นหกพัน กว่าล้านนะ
ไปไหนเหมือนจากการน้ำเครื่องสูบน้ำ
จัดการน้ำพันห้า หกร้อยสามสิบ
เออแล้วนู่นนู่นด้วยด้วย
สมทบประกันสังคม หมื่นเจ็ดพัน
กู้เงินเสริมสภาพคล่องให้กับไอ้การไฟฟ้า
ไอการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
เออการผลิตเออ
ที่มีหนี้จากต้นทุนราคาราคาก๊าซ
เออ
เห็นไหมครับกระฉับกระเฉงมากเลย นู่นวันไหนอีกนี่จากวันที่หกนะไปพี่วีสิบสามกันยา
ติดตามยาอนุมัติห้าหมื่นล้านทำอะไรบ้างนี่โอ้เกี่ยวข้องกับโควิดเกี่ยวข้องกับเรื่องดีเซลอุ้มดีเซลไง
อ่า โอ้โอ้
ช่วยก๊าซหุงต้ม
เออ
ค่าตอบแทนบุคลากรทางการแพทย์เลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ข้าวอินทรีย์
โอ้ลุงทำเยอะจังเลยนี่นี่สิบสามกันยาเอายี่สิบกันยาล่ะ
ไหนยี่สิบกันยาอยู่ไหน
เออนี่นี่นี่
อนุมัติงบ สองหมื่นแปดพัน
อุ้ย
ส่งเสริมสร้างภาพยนตร์ต่างประเทศในราชอาณาจักร
เออ
เห็นยัง
ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำด้วย
ลำห้วยบอน
เออ
สนับสนุนอัตรากำลังโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาอีกหกร้อยสี่สิบแล้วงบลับอยู่ไหนล่ะพี่วี
สองเดี๋ยวสิสิบสองกันยาลงพื้นที่ตาก
เออ
งบลับงบลับนี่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 วันที่ยี่สิบกันยานี่งบลับ
ไหน
หนึ่งพันสามร้อย ล้าน
เอานี่ช่วยชาวไร่อ้อยลดฝุ่นอีก แปดพัน กว่าล้าน
คือวันเดียวกับ
โอ้โห
วันเดียวกับงบลับอ่ะช่วยชาวไร่อ้อยไปลดฝุ่นไป แปดพัน กว่าล้าน
ตอนนี้บริบทของรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีทำงานหลากหลายรูปแบบใครจะคิดนี่นี่เดือนเดียวนะคุณดูดิ
สิบเก้ากันยาลงนาที่ว่าไปดึงสสเก่าที่ออกเหมือนจะไม่อยู่พลังประชารัฐอาจจะให้กลับมาพลังอ่าสส
เออ กลับมา อ๋อ
เออ
เออเออเออคุณเห็นไหมล่ะ
สายสายไหนคุณทราบใช่ไหม
เออเออ
<laughs> ที่จะกลับมาพลังประชารัฐอ่า
สายสายใต้ครับ
<laughs> ลงพื้นที่ฉะเชิงเทรา
เออ
ดูการผลิตน้ำประปา
เออ
อ่าอะไรอีกนะ
โอ้โห
อ่าเนี่ยแผนแผนอัตรากำลังโรงพยาบาลมหาลัยบูรพา
เออ
โอ้นี่
โอ้โห
แล้วแล้วแล้วใส่เกงยีนอยู่ไหนครับลงพื้นที่ไหน
ดู เออแสงเกงยีนเดี๋ยวไหนวันไหนเนี่ย ไหนอยู่ไหนเนี่ยดูนะ ลง
ไม่อยู่ในงานใส่เกงยีน
ไม่อยู่ในงานนี้เออ
เออไม่เกี่ยวเออ
โอ้โห
แต่ที่น่าสนใจที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งไปพูดในครม.ว่า
อ่า
อยากเห็น เรียกว่าค่าเงินบาทที่เหมาะสมคิดว่าเหมาะสมที่สุดเนี่ยก็คือสามสิบห้าบาทต่อดอลลาร์
นี่ ลุงป้อมพูดครับ
ลุงป้อมพูดครับ
ไม่เฉพาะบริหารจัดการงบไม่เฉพาะบริหารจัดการความขัดแย้งทางการเมืองยังบริหารว่าด้วยอัตราแลกเปลี่ยนครับตอนนี้ค่าเงินบาททุบสถิติรายวัน
โอ้
วันนี้ทะลุไปสามสิบเจ็ดบาทยี่สิบสตางค์
วันนี้วันนี้ตอนเช้าเนี่ยผมเห็นตัวเลขนะก็คือสามสิบเจ็ดจุดสามสาม
อ่า นี่
โอ้
ถีบตัวขึ้นไปทุกวัน
เพราะอะไรพี่อารมณ์
รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีบอกว่าไปดูแลค่าเงินบาทหน่อยความเหมาะสมมันน่าอยู่อยู่ที่สามสิบห้าดอลลาร์ต่อสหรัฐ
เออให้กระทรวงการคลังแบงก์ชาติไปคุยกัน
เออ
ไม่ใช่ว่าตัวเองเป็นคนสั่งนะแต่ในความรู้สึกว่าสามสิบห้าเหมาะลองไปคุยกันดูซิ
เออ เออ เออ
โอ้มาทั้งดอกไม้และก้อนหินเลย <laughs> คือก็บอกว่าเหมาะสมไหม
อืม
ที่รักษาการราชการนายกเนี่ยหรือว่าคนดำรงตำแหน่งผู้นำเนี่ย จะมา guideline เรื่องค่าเงินบาทเหมาะสมไหม
นี่คือการ
แทรกแซงไหม
interview virtual intervene ของรักษาการแทนนายกรัฐมนตรี
แทรกแซงเหรอแทรกแซงเหรอ
ใช่เป็นการกำหนดกลไกทางการตลาดได้ตอนนี้กระทรวงการคลังโดยรัฐมนตรี ตั้งเรื่องหารือกับแบงก์ชาติไปเรียบร้อยแล้วทำอย่างไรที่จะลดความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนให้อยู่ในระดับเหมาะสมในความหมายคือสามสิบห้าบาทต่อดอลลาร์